โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่ในหน้าช่องค่อยเซ โซกันค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องค่อยเจกันด้วยมาอยู่กันในหน้าของโรเซอร์รัมเบลกันได้ ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่200กันก่อนนะ เปิดเทอร์โบเลยนะคะ50หมดแรก ขอความรวดเร็วว่องไว เธอจะพามาเยอะแล้วแบบเธอแบบกำไรออกไปแบบสักหมื่นนะ5,000เธอก็กำไรนะ วิ่งได้ก็วิ่งนะคะไม่ต้องอยู่ต่อยาวๆ ไก่เป็นเกมที่เล่นยากอยู่นะครับทุกคน น่าจะยากมากเป็นเกมที่เล่นยากมากเกมนึงเลยล่ะ ไปต่อโลก แล้วเราก็จะไปเหมือนเดิมค่ะ อีก50หมุนไปก่อนโลก เรื่อยๆ จะเข้าไหม ไปต่อโลก ก็เรียกว่าหมุนทำรอบนะคะ ไปต่อคาซีด ตัวเดียวแท้ๆเนาะไม่มา ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ไปต่อไปลูก ได้อยู่ยาวๆรัวๆคอมโบชุดนี้มันจะเจ็บหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะ หนุบหนับค่ะ กลับมาแบบพลิกล็อก มันกลับมาแบบพลิกล็อกค่ะพี่น้อง23540ไปต่อคาซิด คือกำไรนะ 6,000หมดหมุนไหมลูก150หมุนเราหมดเลยนะคะหมดแบบหมดเกือบ หมดเกือบกำไรมานิดหน่อย มีลุ้นไหม ตัวเดียวเท่านั้นค่ะลูก โอ้โหสภาพ วันนี้ก็จะได้เจอไหมเนี่ย ไอสิ่งที่รอจะได้เจอไหมเนี่ย ยังไงเอ่ย โอ้โหยังไม่มาอีกนะ สภาพ ฉันว่าฉันคงไม่ได้เจอแล้วล่ะวันนี้ scatter ที่รอ ขึ้นมา400ค่ะ กูตกใจนะเมื่อกี้ scatter 2ตัวมีวายอยู่ตรงกลาง <laughs> ยังไงเอ่ย มันไม่ร่วงค่ะทุกคน หากันเหนื่อยมาก หัวจะปวด เอ้ย คอมโบหายไปหมดแล้วค่ะ มึงตีกันแบบยาวๆไม่ได้หรอไก่ โอ้ยชุดคอมโบหายไปในหมดเนี้ย ขอเป็น50หมุนสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้อีกก็ยอมแพ้นะคะทุกคน เพราะถ้าตีขนาดนี้ยังไม่ได้อีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงหรอวะ ดวงเธอ กูก็ไปลดจำนวนข้างในอีก ให้ตาย ตัวที่3มันหายไปไหน ยอมค่ะ ตัวที่3ไม่ถือกำเนิดกับเธอ <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องไอเจกันด้วยแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันด้วยเกมไหนสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลากันไปก่อนไปแล้วนะ bye bye